ปากเธอกับปากพวกเราเป็นคนละชั้นกัน วันหลังสั่งอาหารน่ะ ให้มันสมฐานะพวกเราหน่อยนะออม
จริงสิออม เธอนึกยังไงถึงนัดเพื่อนๆมากินข้าวเนี่ย
แค่ฉันกินข้าวกับเธอ เงินฉันก็หายไปหลายล้านเลยนะ
นี่เห็นแก่ความเป็นเพื่อนนะ สรุปนัดพวกเรามาทำไมเนี่ย
ถ้าไม่มีสาระสำคัญนะ เธอโดนแน่ออม
โอ๊ย จิบจิบกำไรบริษัทฉันเดือนหนึ่ง20 ถึง 30 ล้าน นี่ยังไม่รวมช่วง high season นะ ถ้าช่วงนั้นนะ 50 60 สบายสบาย ขี้คุยตั้งแต่สมัยเรียนเลยลูก
รวยอะออย ฉันคงสู้เธอไม่ได้แน่ เพราะกำไรบริษัทฉัน เดือนละแค่เกือบ100 ล้าน
100 ล้านกีบละสิ โหย รวย
เราเนี่ยเหรอ ก็ไม่รวยเท่าไหร่หรอก เงินปันผลของเราอะสามารถซื้อบริษัทของเธอได้ทั้งสองบริษัท สนใจขายไหมล่ะ เราจะไปทำห้องเก็บของ
ขี้คุยอะ
เอ๊ะว่าแต่ออมยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย หิวจนไส้จะขาดอยู่แหละ
นั่นน่ะสิ ไม่ได้เจอตั้งนาน ไม่รู้ทำงานอะไร พวกเธอได้ข่าวกันบ้างหรือเปล่า
ไม่ได้ข่าวเลย พวกโลโซ สงสัยจะไม่กล้ามาเทียบชั้นพวกเรา
นี่ปัน รู้ได้ยังไงว่าออมก็เป็นพวกโลโซ
แหม ดูจากอาหารเขาสั่งก็รู้แล้ว มีแจ่วด้วย
นั่นน่ะสิ อี
ออมเธอแต่งตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยล้อเล่นปะเนี่ย ดูมันสิ รองเท้าแตะกางเกง เสื้อยืด
ทำไมอ่ะ ฉันกินข้าวที่ปากนะ ไม่ใช่ที่เสื้อผ้า
อีดูมันสิ กระเป๋าผ้าด้วยอ่ะ
นั่งสิ จะได้รีบกินรีบกลับ เหม็นสาบ
โอ๊ยออมล้มไม่เป็นท่าเลยนะ นี่จับกบไปกี่ตัวเนี่ย ดูสิ
ออมล้อเล่นนะ เพื่อนกันขำๆหน้า
เดี๋ยวแกได้ขำไม่ออกแน่
อุ้ยน่ากลัว มีขู่ด้วย <laughs> เอากิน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  ฝืนกินกันหน่อยนะ กับข้าวยายออมสั่ง
ทำไมเหรอ กับข้าวพวกนี้ไม่ถูกปากพวกเธอเหรอ
ปากเธอกับปากพวกเรามันคนละชั้นกัน วันหลังสั่งอาหารน่ะ ให้มันสมฐานะพวกเราหน่อยนะออม
ใหม่ ลองกินดูสิ
อะไรอ่ะ
ของโปรดออมมัน
อี
จริงสิออม เธอนึกยังไงถึงนัดเพื่อนๆมากินข้าวเนี่ย
ใช่ เธอรู้ไหม พวกเราต้องลดตัวขนาดไหน เวลาของเราเป็นเงินเป็นทองนะเว้ย
แค่ฉันกินข้าวกับเธอ เงินฉันก็หายไปหลายล้านเลยนะ
นี่เห็นแก่ความเป็นเพื่อนนะ สรุปนัดพวกเรามาทำไมเนี่ย
ถ้าไม่มีสาระสำคัญนะ เธอโดนแน่ออม
ขอบใจนะ ที่เธอเห็นแก่ความเป็นเพื่อน มานั่งทานข้าวกับฉัน และยิ่งรู้ว่าพวกเธอไม่มีเวลา ฉันยิ่งดีใจ
เฮ้ย ออม นี่เธออย่าบอกนะ ว่าเธอจะมายืมเงินพวกเรา
นั่นน่ะสิ ตกอับถึงกับต้องใช้วิธีนี้เลยเหรอ
ตอนแรก ฉันก็กะว่าจะนัดพวกเธอมาทานข้าวเฉยๆ แต่ตอนเนี้ยฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันจะมาทวงเงินพวกเธอ
ทวงเงิน เธอหมายความว่ายังไงอะออม
นั่นน่ะสิ ฉันไปติดเงินเธอตอนไหนออม
เฮ้ย เธออย่าพูดพล่อยๆนะ ฉันเอาเรื่องเธอได้นะออม
พวกเธอรู้จักบริษัทวีคิสมายใช่ไหม
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเธอ
ได้ บริษัทชินซัพพลาย เป็นหนี้สะสมไม่ยอมจ่าย 52 ล้าน
โอ้ยเน่าอ่ะ
ออม เธอรู้ข้อมูลของสองคนนี้ได้ยังไง
ไม่ใช่แค่สองนะปัน บริษัทของเธอกำลังจะโดน บริษัทวีคิสมายฟ้องล้มละลาย
ปัน
ออม นี่เธอเป็นใครกันแน่
ถ้านะตอนนี้ ฉันคือเพื่อนพวกเธอ แต่นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ฉันคือเจ้าหนี้ ที่จะฟ้องทวงหนี้พวกเธอ
ทวงหนี้
ฉันเนี่ยแหละ ประธานบริษัทวีคิสมายเจ้าหนี้พวกเธอ
ออม เป็นไปได้ยังไง
จำไว้นะ เพื่อนกัน เวลามาคุยกัน อย่าเอายศ เอาตำแหน่งมาเบ่ง ถ้าวันนี้พวกเธอเอาใจมา ฉันก็จะเอาใจแลกใจพวกเธอ และการฟ้องทวงหนี้ เราก็จะคุยกันได้ แต่นี่ ใหญ่ๆโตๆกันทั้งนั้นเลย พรุ่งนี้ รอรับหมายศาลกันได้เลย
ออม ออม
ออม
เอ้าเฮ้ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเอ้าปั้นโอ๊ยตายละเฮ้ยนั่งก่อนนะปั้นโอ้ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก